สวัสดีครับผม ช่างปุย Pk Small Fast ครับผม อ่า นะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งผลงานอีกแล้วครับผม อ่า เนี่ยครับ สองทางนะครับผมหรือว่า two way นะครับ ระบบโรงสีข้าวนะครับผม อ่า นะครับ ขนาด สาม นิ้วนะครับผม อ่า นะครับ เดี๋ยวผมสับเป็นกล้องหน้าให้รับชมกันนะครับ นี่ไงนะครับผม อ่า two way ครับผม นี่นะครับ ลิ้นปิดเปิดนะครับ อ่า อ่า ซูมหน่อย จึบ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  นี่ครับ ครับผม มาถึงหน้างานก็เชื่อมติดกับปากเดิมนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมก็จะเจาะรูน็อตมาให้แล้วนะครับผม นะครับ งานเหล็กกัมมันไนครับผม สามนิ้วคูณสามนิ้วครับผม อ่า นะครับ ตัวนี้พิเศษก็คือสามารถถอดลิ้นได้นะครับนะครับ อ่า นะครับ มีน็อตนะครับผม ขันออกนะครับผม แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะมีน็อต เอ่อ ตัวหนอนอีกหนึ่งตัวนะครับผม อ่า อยู่ในรูนี้นะครับผม แล้วก็ขันออกได้เลย แล้วก็ดึงออกมาได้นะครับ ตัวนี้พิเศษเปลี่ยนลิ้นได้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> นะครับ เผื่อไว้ครับผม เผื่อไว้ maintenance นะครับ ปึ๊บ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  อ่า เดี๋ยวจะฝืดหน่อยกึ๊บกึ๊บนะครับ อีกฝั่งนี้ก็ปึ๊บปึ๊บนะครับ โอเคนะครับ